สวัสดีเจ้า เจ้าอธิตาธรวันชัยธนวงศ์นายกอบจเชียงรายค่ะ วันนี้นกจะพาทุกท่านนะเจ้ามาแอวงานที่น่าฮักนะคะแถมงานนะคะ ที่อบตหนองแรดนะคะโดยท่านนายกแล้วก็พ่อกำนันพ่อหลวงบ้านแล้วก็ทีมงานทุกคนนะเจ้าวันนี้พี่น้องประชาชนในตำบลหนองแรดทั้งหมดเฮามาเชิญชวนทุกท่านแอวงานแข่งเรือพายนะคะ ซึ่ง <coughs> ในกิจกรรมในครั้งนี้เรือทั้งหมดเนี่ยค่ะก็จะเป็นการแสดงถึงวิถีชีวิตของพี่น้องในตำบลหนองแรดกับหนองซงแห่งนี้หนองซงแห่งนี้สวยสดงดงามมากนะคะ แล้วการแข่งขันเรือในวันนี้ก็จะแปลกนะคะว่าเหมือนที่ไหนนะคะ ก็จะเป็น พูดถึงนี่ตรงนี้อาจจะเป็น ในส่วนของ วิถีนะคะ วิถีความเป็นอยู่ของคนในตำบลหนองแรดของเรากับการหาปูหาปลานะคะ วันนี้เราก็จะได้มีกิจกรรมต่างๆเราเนี่ยให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ร่วมกันนะคะ ได้มีความสุขร่วมกันได้สนุกร่วมกัน แล้วยังเป็นการคืนสู่วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมแล้วทำให้หมู่เราทุกคนได้ร่วมกันค่ะสำคัญที่สุดอนุรักษ์นะคะ ในส่วนของทรัพยากร ในส่วนของสิ่งแวดล้อม น้ำซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญน้ำคือหัวใจสำคัญในการดำรงชีพ เพราะฉะนั้นหมู่เราทุกคนนะคะเราก็จะมาใจกิจกรรม ใจประเพณี ใจวิถีมาเป็นส่วนหนึ่งในการนำพาซึ่งการอนุรักษ์และรักษาสิ่งแวดล้อมของเรา ทุกๆท่านนะเจ้าที่ได้รับชมอยู่เนี่ยเข้ามาแอลได้นะเจ้าการแข่งขันเรือนะคะที่หนองซงในตำบลหนองแรดอันนี้จัดอยู่กี่วันคะนายกเจ้า จัดเริ่มต้นนี่เขาจัดที่หนึ่งวันก่อน แต่สิ่งที่ท่านได้หันภายใต้ภาพของความเป็นหนองซงเนี่ยหนองซงเนี่ยเป็นหนองน้ำนะคะที่นำมาซึ่งการใช้ชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งในเรื่องของการทำนาทำไร่ทำสวนนะคะ ในพื้นที่ก็จะได้รับความอุดมสมบูรณ์ตรงนี้ไปโดยนะคะ มาแอลนะเจ้าที่นี่สวยสดงดงามและพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเจ้า สวัสดีเจ้า มั่นใจนกทำได้